สวัสดีครับเพื่อนๆ กรีฑาโลกได้วิเคราะห์การออกสตาร์ทของบิวภูริพล นักวิ่งของไทยกับคู่แข่ง ที่ได้เหรียญรางวัลในการแข่งขันวิ่งระยะ หนึ่งร้อย เมตร กรีฑาเยาวชนชิงแชมป์โลก โดยการออกบล็อกสตาร์ทของบิวภูริพล อยู่ในอันดับที่ เจ็ด ด้วยเวลา ศูนย์จุดหนึ่งแปดสาม วินาที ขณะที่อันดับหนึ่งได้แก่เล็กซิเล่เตโบโกจากบอตสวานา เวลา ศูนย์จุดหนึ่งสองเก้า วินาที อันดับสอง บัวเจกี้ เอ็นคลูมีจากจาเมกา เวลา ศูนย์จุดหนึ่งห้าสาม วินาที อันดับสาม เบนจามิน ริชาร์ดสัน จากแอฟริกาใต้ เวลา ศูนย์จุดหนึ่งหกสี่ วินาที การออกบล็อกสตาร์ทมีผลอย่างมากต่อการคว้าชัยชนะ จะเห็นได้ว่าคนที่ออกตัวเร็วอันดับหนึ่งคือเทโบโก สถิติ เก้าจุดเก้าหนึ่ง วินาที คว้าเหรียญทอง คนที่ออกตัวอันดับสองคือเอ็นคลูมี่ สถิติ สิบจุดศูนย์สอง คว้าเหรียญเงิน คนที่ออกตัวอันดับสามคือริชาร์ดสัน สถิติ สิบจุดหนึ่งสอง คว้าเหรียญทองแดง ถึงบิวจะออกตัวช้าอยู่รั้งท้าย แต่วิ่งสปีดเร็วจนได้อันดับที่สี่ แพ้อันดับสามแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง วินาที แล้วต้องตัดสินกันด้วยภาพถ่าย แต่นั่นก็ทำให้บิวพลาดเหรียญรางวัลไป ถึงบิวจะวิ่งแซงนักกรีฑาถึงสามคน ทั้งสหรัฐ มาเลเซีย และคิวบา แซงขึ้นมาเป็นอันดับสี่ และแพ้อันดับสามไปแค่เศษเสี้ยววินาที เรียกได้ว่าแพ้กันที่ปลายคางเท่านั้น การออกสตาร์ทก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญมากสำหรับนักวิ่ง ถ้ามีความมุ่งมั่นต่อการคว้าแชมป์ในอนาคต ต้องรีบแก้ไข ตามทฤษฎีไม่มีใครวิ่งได้เร็วขึ้น หลังจากที่วิ่งไปแล้ว เจ็ดสิบ เมตร การออกตัวดีก็เท่ากับการชิงความได้เปรียบของคู่แข่ง